อย่างนั้นแล้วกันนะ อย่าบอกนะว่าเบน เงียบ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  หวัดดีครับ พีช หวัดดีทำไมน่ารักจังเลยอะหมาขอขอ น่ารักจังเลย ฉันบอกให้นายเอา ไม่ใช่สิฉันอยากบอกให้นายไม่เอาสัตว์เลี้ยงมาแต่มาช่วยเลี้ยงนี่ ก็นึกว่าสัตว์เลี้ยงจะได้เล่นด้วยกันไงครับ โอเคโอเค ว่าแต่หมานายเพศอะไรเหรอ เอิมเพศผู้เพศเมียน่ะ แล้วของนายล่ะเพศอะไร เพศผู้ครับ ว้าว ว่าแต่แมวของพวกเราเชื่อไหมว่าแมวพวกเราเขาชอบเล่นกันมากเลยลองดูตรงนั้นดิ แมวของเบอร์รี่คือแมวที่หน้าซึมๆเหมือนอยากจะร้องไห้ตลอดเวลาส่วนหน้าของแมวของฉันคือแมวที่หน้าตาแบบ ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอะแต่แมวฉันเด็กกว่าเธอนะพีทใช่ฉันรู้แล้ว เอาล่ะเรามาเลี้ยงแมวกันเถอะไม่นะฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยว่าจะเอาไหนไหนขอลองเล่นด้วยหน่อย อืม หนูไม่ชอบกลิ่นพี่เท่าไหร่เนี่ยไม่เป็นไรหรอกใครลองดูหมาเธอนะ สวัสดีนะ น่ารักดีนะน่ารักน่ารัก เคนเจ้าตัวน้อยหุยน่ารักหมาน่าน่ารักมากเลยอะเคน ก็โอ้โหทำไมที่อยู่กับฉันไม่ถึงไม่น่ารักแบบนั้นบ้างล่ะ ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ฮิฮิ อืม สองมาตรฐานนี่หว่า มาเลย อืม อืมเบลอเบลอเบลอเอ๋ทำไมไม่น่ารักกับเราบ้างอ่ะเอาพีทลองดูไหม อุ้ยเอ้ยเบลเงี้ยเงี้ยเงี้ยหุยน่ารักอ่ะ ขอดูแมวเธอหน่อย อืมก็น่ารักดีนะ มาเดี๋ยวลองดูมา ขอลองลูบหัวหน่อย แหมทำไมอ้อนกับคนอื่นขนาดนั้นอ่ะทำไมไม่อ้อนกับเราบ้างอ่ะ เฮ้ เฮ้ยอย่างน้อยเขาก็โอ้โหสองมาตรฐานอีกแล้วไงเหรอไม่ยุติธรรมเลยก็เหมือนนายนั่นแหละ ดังโง่ทำไมดื้อ ดังโง่ขอถามหน่อยเพื่อนสนิทดังโง่คือใครหนูไม่มีเพื่อนสนิทหนูมีแต่แฟนฮะ หมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไงฉันไม่เข้าใจ ดังโง่ดังโง่เธอเธอหมายถึงอะไร ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่เธอพูด หนูมีแฟนแล้ว หนูมีคนที่หนูชอบแล้ว เอ่อ ตอนนี้ชอบคนอื่นไม่ได้นะหนูยังเด็กอยู่หนูต้องมีแฟนตอนอายุสิบแปดขึ้นไปเท่านั้น ทำไมล่ะหนูอุตส่าห์ชอบเขาอ่ะ เออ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 ก็ได้ก็ได้หู แล้วใครล่ะ ชอบแมวหรือหมา แมวครับ โอ้โห ได้ยินเต็มสองหูเลย เออเหมือนจะมีคนชอบแมวฉันด้วยแฮะ อืมงอดงอดนี่ฮะ วันนี้ฮะเมียวนี่อยากแฟนหนู ฮะฉันเป็นแฟนเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ ไม่ต้องกลัวหรอก น่ารักจัง เงี้ยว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 เอาตูดให้เลียเลย หนูไม่อยากเลียตูดพี่ยำยำยำ เลียหน้าเลย แล้วน้องน้องมี อันนี้เพศหญิงเพศชายเหมือนกันเลย อันนี้ของฉันเพศหญิง ของฉันเพศชายนะ เดี๋ยวเราลองขึ้น เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ต่อไปในใน อี พี หน้าเอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย